คุณลุงคุณป้าคะ เคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ลืมกินยา หยิบยาผิด หรือกินยาเกินขนาด ปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิต แต่ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ วันนี้เรามีแนวทางง่ายๆ ในการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องใช้ยาหลายชนิด ทำให้มีความเสี่ยงในการใช้ยาผิด เช่น ลืมกินยา วิธีง่ายๆ คือใช้กล่องยาแบบแบ่งช่องตามวันและเวลาจะช่วยลดความสับสนได้ หากจำไม่ได้อาจใช้สมุดจดหรือแอปพลิเคชันเตือนเวลาทานยา หากสงสัยเรื่องเวลาทานยาควรสอบถามแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย อ่านฉลากยาให้เข้าใจ ยาบางชนิดต้องกินก่อนอาหาร บางชนิดต้องกินหลังอาหาร เก็บยาในที่แห้งห่างจากเด็กและห้ามใช้ยาหมดอายุเด็ดขาด เพียงทุกท่านทำตาม ห้า ข้อนี้ก็ช่วยให้การใช้ยาของผู้สูงอายุปลอดภัยมากขึ้น เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการใช้ยาที่ถูกต้อง